แนวกูขอนะกูไม่ต้องพลิกกูขอ
ได้ได้ สวย สวย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้นี่คมไอ้นี่คมมากไอ้นี่คมมาก
User disconnected from your channel.
เฮ้ย
วงมิด โอ้ย
ปืนเอา Vandal ไปเล่นเร็ว
ใจตัวเอง
เออ
เนี่ยกูตั้งใจอยู่แล้วกูคิดไว้แล้วมันยืนอย่างนี้
คิว Vandal มีนะ mid อะ
ใกล้ชาวใกล้
คิวไปเอา Vandal คิว
ไหนอะ
ขวา
จริงๆ
แต่ชุบได้เพื่อนไม่มี
คุยอะไรวะเนี่ย
ได้เหรอ
เออ ดูดีๆนะกูก็ไม่ชัวร์ กูไปเล่นทางนะกูไปหน้าไซต์
เออไปดิ เล่นนี่
เฮ้ย ตรงนี้ชิวชิวตรงนี้
อ่ะสมมติอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอชิวใน smoke ชิว
เฮ้ยเข้าเลย ไอ้เหี้ย
เจอกัดยิงโคราชไอ้สัตว์
สอง ตัวเมื่อกี้สองตัวเมื่อกี้มีเหวอ
ดูก่อนแป๊บนึง เธอเขาจะจบ เขาจะเรียนไอ้นี่จบแล้วซัมเมอร์
เอ้า โง่ไปซ้อนกันไง โง่
ตัวนี้นะกูตัวนี้นะกูชิว เร็วชิวกูเชิญอยู่ เร็วกูน้อยไอ้เหี้ย
save เรื่องพ่อมึงอะ